DeepSeek พลิกวงการ AI ด้วยต้นทุนต่ำและผลกระทบต่อ OpenAI และ Nvidia DeepSeek คือห้องปฏิบัติการวิจัยปัญญาประดิษฐ์ AI ที่มีฐานอยู่ในประเทศจีน โดยแยกตัวออกมาจากกองทุนป้องกันความเสี่ยงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของประเทศอย่าง High Flyer ในปี 2023 โดยกองทุนดังกล่าวได้ใช้ AI มาหลายปีในการพัฒนาอัลกอริทึมการซื้อขาย ทีม DeepSeek ค้นพบวิธีในการพัฒนาโมเดลภาษาขนาดใหญ่ที่มีประสิทธิภาพ LLM ด้วยเงินเพียงเศษเสี้ยวเดียวของเงินที่บริษัท AI ชั้นนำของอเมริกาใช้จ่ายไป การกระทำดังกล่าวก่อให้เกิดความตื่นตระหนกในตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวันจันทร์เนื่องจากนักลงทุนพิจารณาถึงผลกระทบต่อซัพพลายเออร์ชิป เช่น Nvidia NVDA -3.67% และนักพัฒนาที่มีชื่อเสียงเช่น OpenAI ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก Microsoft นี่อาจเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงในวงการ AI ไม่เพียงแต่วิธีการของ DeepSeek จะมีประสิทธิภาพเท่านั้น แต่ยังมีบริษัท AI สตาร์ทอัพของจีนอย่างน้อยหนึ่งแห่งที่ดูเหมือนว่าจะให้ผลลัพธ์ที่คล้ายคลึงกัน นี่คือสิ่งที่อาจส่งผลต่อ Nvidia และ OpenAI อิลยา ซุสเคเวอร์เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง OpenAI ผู้พัฒนา AI ชั้นนำของอเมริกาเขาเคยเชื่อว่าข้อมูลและพลังการประมวลผลเป็นองค์ประกอบสำคัญในการฝึกโมเดล AI ที่ดีที่สุด และผลิตซอฟต์แวร์ AI ที่ชาญฉลาดที่สุด ซึ่งเรียกว่าการปรับขยายก่อนการฝึก ซึ่งหมายความว่านักพัฒนาที่มีทรัพยากรทางการเงินมากที่สุดสามารถสร้างศูนย์ข้อมูลที่ดีที่สุดซื้อชิปที่ดีที่สุด และชนะการแข่งขัน AI ได้ แต่ในเดือนพฤศจิกายน 2024 เขาบอกกับรอยเตอร์ว่าผลลัพธ์จากการใช้วิธีการดังกล่าวได้คงตัวแล้ว ตั้งแต่นั้นมา OpenAI ก็ได้พัฒนาโมเดลที่มีทักษะ การใช้เหตุผล ที่ดีขึ้น ซึ่งหมายความว่าพวกเขาใช้เวลา คิด มากขึ้นเพื่อสร้างการตอบสนองที่ดีที่สุดจากแชทบอท ChatGPT ซึ่งเรียกว่าการปรับขนาดเวลาทดสอบและโมเดลที่ใช้วิธีการนี้ GPT-4o1 ถึง GPT-4o3 จะแก้ปัญหาได้ดีกว่า และทำให้ AI เข้าใกล้ระดับสติปัญญาของมนุษย์มากขึ้นในระดับวิชาการ OpenAI มีค่าใช้จ่ายประมาณ 20,000 ล้านดอลลาร์ในการเข้าถึงจุดนี้ เงินที่ระดมทุนส่วนใหญ่มาจากนักลงทุนตั้งแต่ปี 2015 แต่ล่าสุด DeepSeek ได้เปิดตัวโมเดล V3 ซึ่งสร้างขึ้นด้วยเงินเพียง 5.6 ล้านดอลลาร์ แต่สามารถแข่งขันกับโมเดล GPT 4o ของ OpenAI ได้ในเกณฑ์มาตรฐานประสิทธิภาพหลายรายการ รัฐบาลสหรัฐได้สั่งห้าม Nvidia ขายโปรเซสเซอร์กราฟิก GPU รุ่นล่าสุดให้กับบริษัท AI ของจีน ดังนั้น DeepSeek จึงได้พัฒนา V3 โดยใช้เวอร์ชั่นที่มีประสิทธิภาพน้อยกว่า เช่น H100 และ H800 เพื่อชดเชยประสิทธิภาพที่ลดลง DeepSeek จำเป็นต้องพัฒนาซอฟต์แวร์โดยสร้างอัลกอริทึมและวิธีการป้อนข้อมูลที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น บริษัทได้ใช้เทคนิคที่เรียกว่าการกลั่นเพื่อสร้าง V3 ซึ่งเกี่ยวข้องกับการใช้โมเดลขนาดเล็กและฝึกอบรมโดยใช้โมเดลที่ประสบความสำเร็จเช่น GPT CO1 เพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายที่คล้ายกันกลยุทธ์นี้ช่วยเพิ่มความเร็วที่บริษัท AI สามารถฝึกอบรม LLM ที่มีการแข่งขันได้และอาจนำไปสู่การทำให้เป็นสินค้าโภคภัณฑ์กล่าวอีกนัยหนึ่งอาจมี LLM หลายร้อยรายการในตลาดในอนาคตที่มีขีดความสามารถที่คล้ายคลึงกันและส่วนใหญ่จะสามารถใช้แทนกันได้ นั่นอาจเป็นภัยคุกคามที่แท้จริงสำหรับ OpenAI และแม้แต่ Nvidia OpenAI อาจสูญเสียข้อได้เปรียบที่สร้างไว้ได้เนื่องจากทรัพยากรทางการเงินจำนวนมาก และเนื่องจากต้องฝึกอบรม LLM น้อยลง Nvidia อาจประสบปัญหาความต้องการ GPU ที่ลดลง การฝึกอบรมเป็นเพียงด้านเดียวของสมการนอกจากนี้ยังมีกระบวนการอนุมาน ซึ่งเกี่ยวข้องกับโมเดล AI ที่เปลี่ยนคำเตือนเป็นการตอบสนองที่แม่นยำแต่เช่นเดียวกับธุรกิจอื่นๆ ต้นทุนโดยรวมที่ต่ำลงสามารถแปลงเป็นราคาที่ต่ำลงสำหรับลูกค้าได้ ณ เวลานี้ DeepSeek คิดค่าธรรมเนียมเพียง 0.14 ดอลลาร์ต่อโทเค็น Input 1 ล้านโทเค็น ซึ่งถูกกว่าอัตราของ OpenAI ถึง 94% ซึ่งอยู่ที่ 2.50 ดอลลาร์ต่อโทเค็น Input 1 ล้านโทเค็น โทเค็น Input คำนวณโดยอิงตามจำนวนคำในข้อความแจ้งของผู้ใช้ แต่ DeepSeek ไม่ใช่แลบ AI เพียงแห่งเดียวที่ดูเหมือนจะไขรหัสนี้ได้ ไคฟู่หลี่ ซึ่งเคยบริหารการดำเนินงาน Google ของ Alphabet ในประเทศจีนได้เปิดตัวสตาร์ทอัพ AI ชื่อ 01.ai ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ของบริษัทโมเดลยีของบริษัทมีประสิทธิภาพดีเมื่อเทียบกับโมเดลคู่แข่งจาก DeepSeek บริษัทคิดค่าบริการเพียง 0.10 ดอลลาร์ต่อโทเค็น Input 1 ล้านโทเค็น ซึ่งถูกกว่าคู่แข่งในจีนด้วยซ้ำและถูกกว่า OpenAI มาก ฉันคิดว่า OpenAI จะต้องประสบปัญหาหาก LLM ยังคงมีแนวโน้มไปทางสินค้าโภคภัณฑ์นอกจากนี้โมเดลของ OpenAI ยังเป็นแบบปิด ดังนั้นนักพัฒนาจึงต้องจำกัดอยู่ในระบบนิเวศของบริษัท ซึ่งจะไม่ถือเป็นคุณสมบัติที่ต้องการเมื่อ LLM แบบ Open Source ที่มีการแข่งขันกันแพร่หลาย ในทางตรงกันข้าม DeepSeek ใช้แนวทาง Open Source ซึ่งให้อิสระแก่ผู้พัฒนาในการปรับแต่งโมเดลตามความจำเป็นในการสร้างซอฟต์แวร์ AI มากขึ้นผู้พัฒนายังสามารถดาวน์โหลดโมเดล Open Source ไว้ในเครื่องได้ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องแชร์ข้อมูลที่ละเอียดอ่อนกับผู้สร้าง แม้ว่า OpenAI จะเผชิญกับความไม่แน่นอน แต่ Nvidia อาจได้รับประโยชน์จากต้นทุนการอนุมานที่ลดลง ซึ่งอาจชดเชยความต้องการ GPU ที่สูญเสียไปบางส่วนในด้านการฝึกฝนได้ ลองนึกถึงความก้าวหน้าของโทรศัพท์มือถือเมื่อเราต้องเสียค่าบริการทุกครั้งที่ส่งข้อความหรือท่องอินเทอร์เน็ตเราก็ไม่ได้ใช้โทรศัพท์บ่อยเท่าปัจจุบัน แผนบริการแบบไม่จำกัดจำนวนครั้ง พร้อมค่าโทรค่าข้อความและค่าข้อมูลทำให้เราใช้เวลากับโทรศัพท์ได้หลายชั่วโมงต่อวันโดยเสียค่าบริการรายเดือนเพียงเล็กน้อยพูดง่ายๆ ก็คือเมื่อค่าใช้จ่ายลดลงการใช้งานก็พุ่งสูงขึ้น AI อาจเดินตามเส้นทางที่คล้ายกันและเมื่อการใช้งานเพิ่มมากขึ้นบริษัทต่างๆจะต้องใช้ GPU ของ Nvidia มากขึ้นเพื่อรองรับความต้องการในการอนุมานซึ่งจะเป็นจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อความสามารถในการใช้เหตุผลมีการพัฒนาเนื่องจากการคิดมากขึ้นต้องใช้พลังประมวลผลที่มากขึ้นอย่างมาก ภาพรวมในระยะสั้นนั้นค่อนข้างไม่แน่นอนนักลูกค้าของ Nvidia บางรายจะลดค่าใช้จ่ายด้านศูนย์ข้อมูลลงหรือไม่เมื่อพวกเขาปรับวิธีการฝึกอบรมให้เหมาะสมเหมือนที่ DeepSeek ทำเป็นเรื่องยากที่จะบอกได้แต่ฤดูกาลรายได้ไตรมาสใหม่เพิ่งเริ่มต้นขึ้น ดังนั้นเราควรจะได้รับการอัปเดตจากพวกเขาเกือบทั้งหมดในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า